เรียนภาษามีแห่งชาติ คนดีหายากเมื่อเช้าก็หาไม่เจอ ชอบส่องสาวๆไม่พักเลยเหรอ ระวังตัวนะสักวันจะแก่ ยังจับไม่ได้อะไรก็ไม่ทันเลื่อนติ๊กต็อกทั้งวันสักพักก็เข้ามาเฟซ ชอบมองสาวๆอกบิ๊กเอลเอสทำทรงอัปเกรดทักแชททักไลน์ แหมคิดว่าไม่รู้หรือว่าไปไหนมาถามที่ลอยมาลอยหน้าลอยตาออกไปซ่อมรถอู่ไหนบอกมาหรือนัดเด็กไว้ทำเวลาซ่อนโทรศัพท์ไว้ซอกโซฟาหาให้ตายก็รอดพ้นสายตาอย่านะเจียวเหอะ ไม่ต้องมาแท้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 น้ำมองแต่คนแสบแสบไปแซวไปแซดทำไม เพราะถามก็แวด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 เที่ยงเราจนไฟแลบนี่เมียไม่ใช่ของตาย ไม่ต้องมาแท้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 ทำมาเป็นเนียนแอบแซบแล้วบอกไม่มีอะไร พอถามก็แวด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 เที่ยงรู้จนไฟแลบไม่ให้รู้แวงได้ไง